มันก็ต้องยกอยู่แล้วล่ะติ
มึงตั้งไว้ดอก
อืม หาหมากใหม่เด้อหาหมากพิษบูใหม่ก่อน เคลื่อนหน่อยเดียวก็บ่ติดเด้เฟื่องเดียวก็บ่ติด
กระแทกเลยละ
อืม
เขามีอะไรกันแล้ว สิ้นแววเสียแล้วหัวใจตน น้อย พวกเขากัน เขาก็มันส่วนเรานั่งหน้างอย เฮ็ดหน้ามอยลอย ฟังเสียงน้องทางหอยโอ้ยสิ่งนี้แม่นบักฮาเลยโอ้ภูมิใจ
น็อตน็อตน้องกู
ว่าไผว่าเจ้าของบ่อยู่เดี๋ยวนี้ ว่าเจ้าของบ่อยู่เดี๋ยวนี้
หนึ่งสอง
แม่นครับเสียงดีภูมิใจเจ้าของ
สาม
โอ้
ไหม
ยพ่อห้องพ่อไห้เด้อเนาะ
จ้ะ โอ้เนี่ยไม่
<laughs> ว่าอยาก
แล้วก็เต้นเจ้าของอยู่เต้นตู้กระจกจังว่าอยู่อ๋อคนยังมารอไต่อ้วน
ใส่กลางก่อนใส่กลางก่อน กลางอย่างเดียวเลย
แม่นแท้ก็ลงสร้างร้องแฮงดังกว่านี้ม่วนกว่านี้นะ
ว้ายแห่งใส่ไม่แห่งดังนี้ไปเลย
เออ
ยิ่งเล่นยิ่งดัง
ก็เดี๋ยวหัวใจไก่ข้าวแฮงคักแม่นบ่
อืมดังเบิดแล้วดังวันบ้านไปแล้ว
อืมได้ยินเบิดบ้านหมดแล้วแม่นบ่
ลูกผู้ใดเยอะตัว
<laughs>
ลูกแค่ดอกโอ้ยช่วยอยู่ข่อย
เอาแล้วบ่นี่
เดี๋ยวลองก่อน
บ่ต้องคัดมันทุกตัวนะค่อยกันแต่ละวันไหน
อืม
เป้า บอกสิบสองเดี๋ยว
อันนี้ได้ละ
เอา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 มาใส่นี่อย่างนั้นไม่ได้กูลืมไปต้องใส่ชุดนี้ก่อน
เอาน็อตใส่ก่อน
ครับใจเย็นครับ
ใส่น็อตก่อนใส่น็อตก่อน
ต้อง ช่วงนี้ กำลังสมองไม่ทำงานครับ
บ้าไปอุตส่าห์บ้าไปตั้งโดนเลยว่าหั่น
ว่ามันจวดแล้วพี่
อืมมันสิมันสิบึ้มเลยว่าหั่นเพิ่นอุตส่าห์ให้เวลาสองชั่วโมงว่าหั่น ข้อยก็อั้นบ่ไหวคือกันแหล้วแล้วว่าก็ได้อยากตกเนาะ บัดนี้ติดบ่ติดก็ต้องปิดไว้ก่อนล่ะคันฝนตกแรง แม่นบ่ป๋า ติดไม่ติดก็ต้องปิดไว้ก่อนล่ะบัดนี้ ถ้าฝนมาแรง
มันติดอยู่แล้วเรื่องติดแต่ว่ามันแค่เคลื่อนนิดเดียว
อืม
ไม่มีอะไรที่ต้องหนักใจสบายๆปู่ย่าตายายเฒ่าแก่
ทุกอย่างแก้ได้อยู่กับ
นี่
อยู่กับช่างเนาะ
แม่ยานางเราดูแลเบิด
กับช่างเนาะ อืม
คือธรรมดาละค่อยรักษาไป
ก็สุดอยู่กับช่างคันช่างเฮ็ดไว้ไผสิเฮ็ดได้เนาะ
สร้างก็มีแต่สร้างหัวตรวจนี่ก็ได้
อืม นะ เดี๋ยวรอ
สมองคงเลอะเลือน
เดี๋ยวถ้าเบิ่งให้ปลาเรา หาวิจัยก่อน
ใจสะเทือนเหมือนเป็น
เราวิจัยเบิ่งจักหน่อยก่อน
เก่า
มัดยังไม่ได้
มันบ่ได้กระตั้งไหม
อืม บ่ได้ก็ตั้งมากไม่เท่านั้นแหล้วถอดบ่ รื้อบ่
เดี๋ยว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 กูลองดูก่อน กูได้ นั่นถูก
ขอของแกวะ
เราสิรื้อวิจัยเอง ตั้งดูก่อน
เนี่ยยกข้างห้างเลย
เอายัง
เดี๋ยวคงปากแบนตัวเล็ก นี่ใส่วะ
เอา
อยู่ในหันละปะ
อ๋อนี่ก็ได้เหรอ
อืม
อันนี้ก็ใส่ได้ก็แล้วครับมันแบต อืม โอ้ที่สบายใจ
มันเลย
มันยังบ่ถึงมันยังบ่ถึงตอนอัดสูงสุด
มันติดมันค่ามันถึง มันติดลุยแล้วเดี๋ยวอันนี้ บ่เรียบบ่นี่
อืมฮอดรอบอัดแล้ว
นี่สิมีจังหวะตัวนี้ปะ ที่ว่า หมุนยาก
จังหวะอัดแล้ว
ครับจังหวะนี้แหละ
อืม อัดยัง อืม
มันไปว่าไปงัดตั้งเดียวนั่นแหละ
ไปเดี๋ยวมันหมุนอยู่
ว้าหมายถึงอันนี่ว่าซั่นดอก
ไปเขียวเทิงมันหมุนอยู่ เฟื่องเฟื่องหน่อยเฟื่องเทิงมันหมุน
อืม
วะ สุดยืนยัน
อืมนั่นแหละ มันจะมีสูตรจังหวะนึงที่ว่าที่ว่ามันฝืด
ห้องไปน้อยไว้ห้องน้อยนั่นยกข้างต้นนั่น อันนี้อันนี้ มันเตะยังไงปลาเนี่ย
อืม
ฮะ มันเตะยัง
ตีแล้วต่ำ
ฆ่าเลย
อืม ข้าบอกตัวนี้นี่
อืม ใช่ดี
ปกติมันจะบ่ตีกันเนี่ยอันนี้มันตีได้ปะมันตีกันอีกก็ตี
แกเบอร์เจ็ดขายนี่ออก
ตีใส่เงี้ย
เจียเบอร์เจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ละ
นี่ก็ว่าอย่าสูบกูเสีย บ่เสียไหนมันเหีย กระเป๋าเหียใส่กระเป๋ามันสิบ่ตีบ่ตัวนี้ความหมายนะก็แค่อยากถามเท่านั้นแต่ว่าบ่ก็สิได้ขันน็อต อืมเท่านั้นตัว
ว่ายังไรนะ
หลักการเนาะ
อืม
หลักการการถามคนมันต้องมี ไว้พิบการถามเด้ ถามซุมหาก็ถามนี่ก็ถือได้ครับผม
อืม
สองมาตรฐานนี่
รื้อเลิกก็ประกอบอันนี้
ขอนบ่เตะนี่คือบ่มีปัญหาเลยล่ะ
ที่มันแท้
เอาดูเลยจักเพลงดูเอาจักเพลงดูเอาจักเพลง
บ่บ่มีเพลงเท่านี้มีแต่เพลงเดียวนี่เหมือนคำสีบ่หัวซะไป
ดูกันเดี๋ยว
อืม
แย่บ่
ห้ามเว้าเด้อแน่
เห็นบ่กัน อยู่ก็เลี้ยงอยู่ยากเด้ไป
อืม
นับครับ
อืม
ไปใส่สิได้ฟังสิได้ฟังเสียง
อืม อืมนี่ติด ไหลเลือดบัดนี้
เหมือนกับสิบอกแค่สิบอกเฮ็ดหยังเนาะ
จิ้ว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 มันดังจิ้วจิ้วใครเด้เนาะมันก็บ่ดังบล็อกแป๊กแป๊กบล็อกแป๊กแป๊กบ่แม่นเด้
หมดแล้วหมดแล้วบ่มีแล้วบ่มีแนวตังแล้วบัดนี้
แม่นบ่
จวดอย่างเดียว พอขายแล้วสิได้ยิ้มแล้วบัดนี้
จิ้ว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 ตึมใครเด้
สิแม่นกันค่าก็สิวางรอบนั่นแหละ บางขอหนึง ร่องหนึง
เมียนไปเกียร์น็อตแม่นเบิดกูตัวไป
ได้แล้ว
แม่นบ่
บ่ต้องห่วงละแกจะลอย ลอยอร่อยอร่อย
เหลือแต่สิขาดแม่นบ่
เหรอ
ทีนี้กระสุนให้แล้วป่ะท่านนี่แหละ
ไม่เป็นไร
เบิ่งว่า
เอาเลย ผมบอกว่าครอบเป็นแบกนี้พร้อมนี่
คำบ่เตะบ่เป็นหยัง
แบบนี้พ่อมแล้วสวรรค์นี่
นี่
จะได้เอื้อนรวด
งุ้มลงนะเพื่อน
นำหาเห็นก็เห็นเลยดิ
บ่บ่ไปไกลหรอกอยู่นี่ละ
ทดงุ้ม
มึงไปหยัง
มึงมึงก็อย่านอนมึงก็อย่านอน
เออ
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 มันไม่แน่นอนหรอกของ
เออลุกก็ได้ไม่รู้อะไรจะ
ไปยังเลย
อืม
ฟ่งออกมา
เอิ้นฟงเอิ้นเนี่ยเอิ้นเป็นเป็นรถ
ห่วย
ผมมึงเงินแต่เนาะ
เมื่อยได้สร้างกันเลยนำอยู่เบิดมือแล้ว
บ่ได้เอาเงิน
เอาเลย
เฮ้ย
เออปลาเลย
เว้นห้องกำมาพอ
เสียเติมเสียเติมเสียเติม
เลยเลยเลยแยกแยก แยกแยกแยก
โอ้
มากไม่ตรงบ่
พอละมันมันมันติดเตียอยู่ตัวนึงตัวนี้บ่แป๊ก
เอาไหม
เอาไหมดิ
อยากน้ำมันใส่ด้วยมัน
แยกเลย
อยากใส่อยู่
ฮะ
ฮะ
น้ำมันบ่เต็มใจเลย
ฮะ ไล่
แยกแยก
ผมอยากอยู่ป่ะผมอยากด้วย
แล้ว
ถึงเมื่อแล้ว
ถึงนี่เลย
น้ำมันเครื่องบ่ขึ้นเลย
คือดังเนียวนั่น ดังแบบนั้นปะ
บ่เตียนะ
เอาไหมบ่
ไป
เอาไหมดิ บ่แมนบ่แมนบ่แมน
น้ำมันน้ำมันน้ำมัน
บ่แมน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 น้ำมัน
น้ำมันมันโชว์บ่พ่อ
เหมือน เหมือนมันเดินบ่มันเดินบ่เต็มสูบ
บอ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 
ฮะ
เสียงลมแถวนี้
ฮะ
นอนที่ผายไอดีไปอุดไว้
ว่าตัว
อืม
เออหักท่อไอดีไว้
สู้ประดับส่งเสริม
เออ
เหมือน
อืม
อืม
เอา เอาไหม
ตะปูตั้งเลยเนาะ
มันแมนวะ
พอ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 
พอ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 
มันแม่นว่าบ่เนี่ย
แมน
มันแม่นวะ
ปิดฝา
ตึงน็อตตึงน็อตตึงน็อต
สิมาเก่งแท้ มึงจักว่าไผอ่ะป๋าเจี๊ยบแห่งลุงน้ำมูล
เย้
นั่น
ปลาปลาปลา
โอ้ลุงน้ำเสือนบ่ได้
โอ้
ฝามาฝามา
ตกข้าวบ่เนี่ย
มึงได้ยินบ่ฝามึงย่างขึ้นมายัง
เอามือตาบ่ยังมองอยู่เนี่ย
นั่น
ไม่ บ่ได้เถียงบ่ได้ยันเด้อ บ่ผิดอ่ะ
กระดิดกระถือกดิ
ไม่บ่ได้ยันไผเด้อ
กระถือกกันเนาะ
เอา
เอาเนี่ย
ขอบก่อนเดี๋ยวค่อยลองอีกทีนึง
ใส่เลยเอา
เออใส่ทุกอย่างดีๆนะ
ไอ้
เนาะ โอ้ย
ไม่ต้องเลย
ไม่อยากพากมันว่า
นี่แหละมื้อแรกข่อยให้หยังเดียวข่อยดีใจไร
ไม่ต้องเลย
เออเนี่ย
ใส่รอบนอกก็ได้
น้ำตาสิ
ไม่ต้อง
เอ้า
ไหลเห็นป่ะ
ใส่เลย
ผมให้ก็ของเด้
อืม
โอ้ยใส่อยู่นี่บ่ได้วะ
ผมให้ได้เด้มื้อ
เดี๋ยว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 
มันเมื่อยเลยเด้ใส่ฮอดเลยเนี่ย
นั้นมื้อแรก ให้ว่ายังที่ตื้นตันใจ
ให้ดิขี่รถป้าเจ้าขี่รถพาข่อยไปเด้อไปใส่เลย
มันดึง
อะไรว่าเราจะของนี่
ข่อยขับรถไปรถไปแล้วขาลอยแขนลอยไปแล้ว
ตาเลยไอ้ว่าไปคดีไปไกลบ้านนั่นที
ข่อยสั่น คือจังมือแรกเลยข่อยสั่นอีกแล้ว
ไม้มือมันมือไม้มันสั่นเจ้
นี่เสียงเสียงยังสี่นี่ป้าต้องห่วงเลยครับ
พ่อเอ้ยพ่อเอ้ยหมดแล้วพ่อหมดเจ้าหมดแล้ว
แรงเยอะ ได้แล้วครับได้แล้ว
จวดแท้เลย
ยิ้มได้เลยล่ะ
พ่อเจ้าหมดแล้วพ่อหมดข้อมาสวกแล้วเจ้าอ่ะ
โอเคแล้ว
เอาใส่บัตรเนี่ย
เจ้าหมดแล้วพ่อ
ข่อยติดตายแล้วเดี๋ยวนี้
เจ้าหมดแล้วพ่อเอ้ยเจ้าหมดโอ้ย
อืม มา
ฮะ
ไปฟังเสียงมวนๆแท้บัตรเนี่ย
ไว้ อย่ามาอย่ามาข่อยฟาดมันนึงเนี่ย
งั้นเมื่อกี้นี่ ฟังฟังแต่เสียงแบบนี้มันก็ยังบ่เตะ
อืม
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเจ้าหมดแล้วพ่อ
บ่มีเตะบ่มีหยังเสียงดังม่วนบ่
อืม
พ่อสวกหมดแล้ว
มึงไม่ต้องไปเช็ดมากหรอกไม่หลุด
แล้วก็
เอาข่อยอยากเซ็ตแต่ข่อยมักของข่อยอ่ะ
อีก
โอ้ยเว้นของกรรมได้พอกับลูกเว้ยขากินลูกสองนะฮะเว้ย
ก็ดีใจดิ
อะไรตัวข่อยเซ็ตไงบ่ได้เจ้ามาเซ็ตแต่
เลี้ยงเมย์
ก็ดีใจไหม
ยังมึงอย่าไปละครมึงอย่าไปละครเลย
ก็ดีใจไหมตี
โอ้ยนี่แหละผมให้มือแรก
อืม ค่อยคองจากใคร
รถเจ้าของให้เลยผมให้เลยมือแรก
อ่ะประกอบ
ใส่สองข้ามก่อนสองตัว
งับนี้งับนี้งับนี้ขันน็อตนี่ให้บอกครับ
อืม
จะมาสอนยังไม่เกินเลย
เดี๋ยวใส่น็อตกันเลยเนาะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันลิ
ใส่น็อตสองตัวก่อน
เดี๋ยวมาฟังเสียงกัน
เขาก็คิดว่าว่ากันไปเลย
ไหม
เอาใส่ตัวเนี้ยมันสิโป่งไหม
ไอ้
ไอ้พงหรอก
โอ้จะไปเนี่ยคร
อย่าเป็นคนมักง่ายั
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ
จังเตี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะเป่าได้ดอกที่นั่นเนี่ยเพราะว่ามันชั่ว
จังอย่ามักง่ายเตี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเดี๋ยว
ละ
ไปดีไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลองก่อน
อืม
เดี๋ยวเอามานี่กันดู
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
ไม่
ทำอะไรอย่ามาง่าย
อืม
ฝนแหงฝนก็
ตอนนั้นว่า
มึงใจเย็นดิมึงรีบไปตับกล้วยอยู่ว่ามันบ่ขันเฮา
สิตก ฝนก็มาแล้วฝนน่ะ
ทำมักง่ายแล้วก็ได้ยาก
บ่เนาะ มันบ่เนี่ยขันเฮาบ่เนี่ย
ฝนก็ตกเพราะฝนเลยพี่น้อง
เอา
เอาน้ำมัน
ไปมาได้ป่ะ
เชิญแทบ พ่อเอ้ย
จวดจวดจวด
เดือด
ไป
จวด
น่า เออแย่งมันใส่
เร่งเลยว่า
เดี๋ยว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 
มันบ่เตะมันบ่เตะ
เร่งด้วยเร่งบ่ขึ้นเลย
ว่าเร่งได้วะ รู้แล้ววะ
เร่งไม่ขึ้นว่ะ
ก็คือ
เร่งไม่ขึ้นป่ะ
ไอ้ไอ้นี่ โอ้ย เดี๋ยววะ เร่งเลยครับเร่งเลย
ยกยก ยกแขนดูหน่อย อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้
เขาเตะเราเขาเตะเรา
พ่อแม่นมาเบ็ดเบ็ดเบ็ด วางล่างล่าง ดับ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 
มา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 เนี่ย
เด็ดเด็ดเด็ด
ตั้งวาวใหม่
ซามานะ ฮะ
ตั้งวาว
ตั้งว่า มา
ลูกผู้ใดวะ
แบบขวานี้อย่างเดียว
ไม่แรงเลย
เดี๋ยวเงี้ยเราค่อยก็ได้
เดี๋ยวตั้งวาล์วใหม่เด้อ
มันอยู่ไกลไปนั่น
คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อมาโซกันใหม่เด้อ
มาฟังที่มันโกกากไหมนะครับพี่น้องเด้อ
อ่า <laughs> อ่า
สิกดหัวได้จักไหน
อ่าปิดคลิปไปแน่ ปิดคลิปไปแน่ปิดคลิปไปแน่
เมื่อตุ๊บช่วงนี้
ช่วงนี้มืดตึ๊บ
มาดูมือเติบเลย
ทีมงานโกกากครับ
เดี๋ยว
จากหนองเรือซิตี้
เดี๋ยวเดาไหมพี่น้อง
อืม
<laughs> ว่าเดาดอก
งวดหนาค่อยว่า
ว่าเดาดอกเอาอีดีละ
วาวยังไม่ได้
ฝนกะทิมาฝนฝนกระห้ำเขาแล้ว
ยัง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 แต่ว่ามันยังเตะอยู่
ไม่
มีสวัสดีครับ
ทุกอย่างได้แล้วแต่วาวมันยังห่างไง
มันบ่เตะมันบ่เตะว่ามันห่างสิ
มันห่างครับ
ห่าง
ปวดแล้วมัน
อ่า
ห่างไปบางสูบ
เดี๋ยวเพิ่นไม่ได้เบาอ่ะ
อืม
ค่าขาดอกลงก็ออกหลายเลย